สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดงานสถาปนิก หกสิบห้า วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบสอง นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดงานสถาปนิก หกสิบห้า เป็นงานที่สมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบห้า จัดระหว่างวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผลงานทางวิชาชีพ สถาปัตยกรรม รวมทั้งกิจกรรมของสมาคม และเพื่อเป็นสื่อกลางในการจัดแสดงนิทรรศการวัสดุก่อสร้าง ให้ความรู้เรื่องนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่เกี่ยวเนื่องกับการสถาปัตยกรรม โอกาสนี้ พระราชทานพระราชบโรกาสให้นายชนะสัมพลัง นายกสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรม ประเภทงานอนุรักษ์ มรดกทางสถาปัตยกรรมและชุมชนระดับดีเยี่ยม ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดสำหรับงานอนุรักษ์พระตำหนักใหญ่วังสระปทุม และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย งานสถาปนิก หกสิบห้า จัดขึ้นภายใต้แนวคิดพึ่งพาอาศัย โควิด Creators อาศัยความคิดสร้างสรรค์ การเรียนรู้และการพึ่งพาอาศัยศักยภาพของกันและกัน ระหว่างสถาปนิกและนักสร้างสรรค์ในสาขาอาชีพต่างๆ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในมุมมองสถาปัตยกรรมใหม่ๆ เกิดการต่อยอดและพัฒนางานในอุตสาหกรรมออกแบบ ก่อสร้าง และสถาปัตยกรรมอย่างไม่สิ้นสุด ในงานนิทรรศการหลักได้แก่ นิทรรศการโควิดโควิด นำเสนอผลงานการออกแบบ พื้นที่รองรับวิกฤตการณ์เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดในทุกพื้นที่ของประเทศในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แสดงให้เห็นการมีส่วนร่วมของสถาปนิกที่เข้าไปมีบทบาทช่วยขจัด ช่วยจัดการพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนไทย นิทรรศการ Local Innovation นำเสนอผลงานนวัตกรรมวัสดุท้องถิ่นร่วมสมัยจากทุกภูมิภาคของประเทศ เพื่อเป็นทางเลือกให้สถาปนิกได้ใช้วัสดุประกอบอาคารที่มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นช่วยสร้างคุณค่า และต่อยอดให้กับงานก่อสร้างในอดีต นิทรรศการ Professional Collaboration นำเสนอผลงานในรูปแบบ Co-Create ของสถาปนิกและนักสร้างสรรค์จากภูมิภาคต่างๆ เป็นการนำเสนอแนวคิดการออกแบบวิธีการทำงานแบบข้ามสายอาชีพและกระบวนการสื่อสารข้ามภูมิภาคในยุค New Normal นิทรรศการผลงานสถาปนิกสมาชิกสมาคมสถาปนิกสยาม นิทรรศการ Delineation of Architectural Master แสดงผลงานภาพสเก็ตของของสถาปนิกระดับตำนานที่เชี่ยวชาญเรื่องการเขียนรูปทัศนียภาพในประเทศไทย ส่วนที่สองเป็นนิทรรศการวิชาการนำเสนอผลงานของนิสิตนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จากสถาบันการศึกษาต่างๆทั่วประเทศ ส่วนที่สามเป็นนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้านการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมไทยและนิทรรศการแสดงผลงานการออกแบบสถาปัตยกรรมที่ได้รับรางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่นและรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในงานยังมีการสัมมนาทางวิชาการซึ่งจัดในรูปแบบไฮบริดฟอรัมมีนักออกแบบและผู้เชี่ยวชาญด้านสถาปัตยกรรมจากต่างประเทศร่วมถ่ายทอดความรู้ผู้สนใจสามารถเข้าฟังสัมมนาได้ทั้งแบบออนไซต์และแบบออนไลน์ ในช่วงบ่ายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ทิพวรรณหล่อสุวรรณรัตน์อธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการจัดการการท่องเที่ยวและบริการแบบบูรณาการ จากนั้นได้พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกและระดับปริญญาโทรวมจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คน สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เป็นสถาบันอุดมศึกษาของรัฐแห่งเดียวในประเทศไทยที่ทำการสอนเฉพาะระดับบัณฑิตศึกษาหรือสูงกว่าปริญญาตรีโดยเน้นหนักในสาขาวิชา ทางด้านการบริหารการพัฒนา นอกจากนี้ยังมีหน้าที่ในด้านการวิจัยฝึกอบรมและให้บริการทางวิชาการด้านอื่นๆแก่หน่วยราชการรัฐวิสาหกิจธุรกิจเอกชนและประชาชนทั่วไป ในการนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าท่านทั้งหลายต่างก็มีความรู้ความสามารถและบรรลุผลสำเร็จทางการศึกษาตามที่ตั้งใจไว้แล้วในภายภาคหน้าเมื่อนำความรู้ความสามารถไปใช้ในการทำงานขอให้ทุกคนได้ตระหนักว่าการทำงานกับการศึกษาเล่าเรียนนั้นมีปัจจัยสำคัญที่ไม่ได้แตกต่างกันนักคือต้องอาศัยความมีระเบียบวินัยทั้งในการคิดการปฏิบัติและการร่วมงานกับผู้อื่น ในการทำงานใดก็ตามเมื่อทำอย่างมีระเบียบวินัยงานก็จะดำเนินไปอย่างราบรื่นเป็นขั้นเป็นตอนและหากมีปัญหาเกิดขึ้นก็จะสามารถปฏิบัติแก้ไขได้ถูกต้องตรงจุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานพัฒนาซึ่งโดยธรรมชาติเป็นงานที่ต้องทำร่วมกันหลายคนหลายฝ่ายระเบียบวินัยจึงสำคัญอย่างมากผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนจะได้ปฏิบัติงานพัฒนาต่อไปจึงควรสร้างสมอบรมระเบียบวินัยในตนให้ยิ่งเจริญขึ้นอยู่เสมอ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของและเงินสงเคราะห์พระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ณบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของและเงินสงเคราะห์พระราชทานให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง ให้สามารถผ่านวิกฤตการณ์ไปได้ โดยมีนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของและเงินสงเคราะห์พระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่ครอบครัวนางสาวอุทัยหอมจันทึกซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ สาม ตำบลกุดตาเพชร อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี ประสบเหตุอัคคีภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับความเสียหายทั้งหลัง มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุจำนวนสองคนคือนายแววและนางม่อหอมจันทึกซึ่งเป็นบิดาและมารดาของนางสาวอุทัยในการนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรีอาทิสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยด้วย วันนี้ณบ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ สอง ตำบลดอนแรด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ นายศักรินทร์ ทุมเสน ปลัดจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่ครอบครัวนายสมหมาย บาหลั่น ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ดังกล่าว ประสบเหตุอัคคีภัย เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับความเสียหายทั้งหลัง การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น ในการนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์อาทิสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานพัฒนาชุมชนได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยด้วย จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่จังหวัดต่างๆร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการทำความดีเพื่อส่วนรวมเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่จังหวัดต่างๆได้เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการทำความดีเพื่อส่วนรวมเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์อาทิที่จังหวัดสุรินทร์บริเวณลำห้วยอีสานเขียวตำบลบัวโคกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นายอดิเทพกมลเวชรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นำข้าราชการจิตอาสาพระราชทานและประชาชนร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคูคลองโดยร่วมกันทำความสะอาดกำจัดผักตบชวาและวัชพืชให้คลองสวยน้ำใสไหลสะดวก ที่บริเวณคลองแนวลิขิต ตำบลท่าเสา อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร นายณรงค์รักร้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานสมุทรสาคร ร่วมปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำคูคลอง โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ปลัดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น ท้องที่ จิตอาสาพระราชทานและประชาชน จากตำบลท่าเสา ตำบลดอนไก่ดี และตำบลบ้านเกาะร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสาธารณะ อาทิการเทน้ำหมัก อี เอ็ม ลงในคลอง การเก็บขยะ ตัดหญ้า และปลูกต้นไม้ เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ณบริเวณคลองในไก่หรือคลองมะขามเรียง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายวีรชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอจิตอาสาพระราชทานและประชาชน ร่วมกันพัฒนาชุมชนทำความสะอาดริมแม่น้ำลำคลอง ให้มีความสะอาดสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกทั้งปลูกต้นไม้บริเวณริมคลอง เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ของชาติณวัดดงแขวนหมู่เจ็ด ตำบลสว่างอารมณ์ อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี นายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี พร้อมด้วยนายอลงกตวรกี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี หัวหน้าส่วนราชการ จิตอาสาพระราชทานและประชาชน ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ภายในวัดดงแขวน ทาสีทางข้ามบริเวณหน้าวัด และทำความสะอาดบริเวณรอบวัดเพื่อประชาชนทุกภาคส่วนได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยสภากาชาดไทยแถลงข่าวการจัดงานนิทรรศการศิลปะดิจิทัลเพื่อสภากาชาดไทย ผลงานศิลปะฝีพระหัตถ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันนี้ที่ไอคอนสยามเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร มีการแถลงข่าวการจัดงานนิทรรศการศิลปะดิจิทัลเพื่อสภากาชาดไทย ผลงานศิลปะฝีพระหัตถ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี Digital Arts เอ็น เอฟ ที Red Cross เอ็กซ์ เค เอ็กซ์ ซึ่งสภากาชาดไทยร่วมกับบริษัทกสิกร X จำกัดจัดขึ้น เพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพด้านงานศิลปะให้เป็นที่ประจักษ์ในรูปแบบศิลปะดิจิทัล โดยได้รับการสนับสนุนการจัดงานจากธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และไอคอนสยาม ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานผลงานศิลปะฝีพระหัตถ์ส่วนพระองค์ให้แก่สภากาชาดไทยจำนวน สามสิบสอง ภาพ เป็นภาพสีน้ำมัน สีน้ำ สีเทียน สีโปสเตอร์ และภาพพิมพ์หิน ซึ่งแต่ละภาพมีการบันทึกเรื่องราวที่พระองค์บันทึกไว้ในหนังสือ อาทิภาพต้นหางนกยูง และภาพแจกันสีม่วงเป็นภาพเก่าที่สุด ทรงวาดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก และภาพที่สะท้อนถึงวิถีธรรมชาติของคน เช่นภาพชาวนา ภาพกรรมกรเหมืองแร่ สภากาชาดไทยโดยสำนักงานจัดหารายได้นำมาจัดแสดงและเปิดให้จองบน Coral Platform ของ เค เอ็กซ์ ในรูปแบบสินทรัพย์ดิจิทัล Non Fungible Token หรือ เอ็น เอฟ ที โดยรายได้สมทบทุนโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย เพื่อเตรียมพร้อมรับมือป้องกันบรรเทาทุกข์ และการฟื้นฟูเมื่อเกิดภัยพิบัติที่ครอบคลุมทั้งภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ตามธรรมชาติตามฤดูกาลและโรคอุบัติใหม่ที่มีอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนที่ไม่อาจคาดการได้ สำหรับนิทรรศการแสดงผลงานศิลปะฝีพระหัตถ์จะแสดงระหว่างวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ Icon Art and Culture Space ชั้น แปด ไอคอนสยาม จากนั้นจะนำผลงานศิลปะฝีพระหัตถ์ขึ้นบนเว็บไซต์ คอลอเวิลด์ ดอท คอม เพื่อจัดแสดงและเปิดให้จองบน Coral Platform ตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์สำนักงานจัดหารายได้ สภากาชาดไทย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ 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 ศูนย์ และ ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท royal ออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ